รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเมืองไทยครับ เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันพุธ 10 โมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีกับเรื่องราวของความเด็ดที่เอามาฝากคุณผู้ชมจนถึงหน้าจอโทรทัศน์เลยนะครับผม พูดถึงโครงการเด็ดๆครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมเราก็จะเป็นช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ปีใหม่ๆ คนก็อยากจะได้สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะสิ่งใหม่ๆ ในแง่ที่ดีครับ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับโครงการดีๆครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่จะทำให้คุณเริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆนั่นคือโครงการสวดมนต์ข้ามปีทำความดีถวายในหลวงนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่ครับวัดสะเกษนั่นก็คือภูเขาทองนั่นเอง ที่นี่จะเป็นจุดศูนย์กลางครับในการสวดมนต์ข้ามปี โดยมีวัดกว่า 7,000 แห่งครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ ทั่วโลกเลยทีเดียวครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามได้นะครับในช่วงของทีเด็ดเมืองไทย แต่ว่าตอนนี้เราไปเจอกับคุณเอฟธัญนพก่อนดีกว่านะครับว่าส่งท้ายปีเขาจะมีอาชีพอะไรเด็ด ๆ มาฝากกันกับทีเด็ดอาชีพครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรมพัฒนาที่ดิน พลิกฟื้นพื้นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอฟธัญนพครับรายงานตัวเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดอาชีพครับและขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากภัยพิบัติต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยของเรานะครับต่างส่งผลกระทบมากมายครับและผมเชื่อว่าสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับจึงทำให้ปัจจุบันนี้นะครับคนเรานั้นหันมาใส่ใจในการเลือกใช้หรือว่าเลือกบริโภคสินค้าที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนมากยิ่งขึ้นครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงกำลังคิดอยู่ว่าเจ้าพลาสติกนี่แหละที่เป็นตัวการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนครับแต่ว่าวันนี้ครับผมจะทำให้คุณผู้ชมนั้นลืมภาพเหล่านั้นไปเลยครับเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าพลาสติกในแง่มุมที่ดีครับแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นและเกี่ยวข้องกับการลดภาวะโลกร้อนอย่างไรตามผมไปพบกับเจ้าของอาชีพด้านในกันเลยครับ
อ้าว
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณเอฟ
ครับ มาวันนี้นะครับจะมาขอความรู้พี่ธีรชัยหน่อยครับเกี่ยวกับธุรกิจควอลี่ครับก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยว่าธุรกิจควอลี่นี่คืออะไรครับ
เรามีความสามารถในเชิงของงานผลิตแล้วก็งานออกแบบ
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นความท้าทายที่เราแบบว่า
อื ม
เฮ้ยไอเดียเราเนี่ยเวลาเรารับจ้างใช่ไหมครับเราก็เหมือนทำตามลูกค้า
ครับ ครับ
ทีนี้เราอยากจะทำตาม แบบของเราเองตามความคิดของเราเอง
ครับผม คือเหมือนความคิดเนี่ยมันแน่นอยู่ในหัวใช่ไหมฮะ
ใช่เราก็มีไอเดียมาเรื่อยๆไอเดียของ
ครับผม
Quarry ก็คือเราจะทำสินค้าเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
เน้นเรื่องของการใช้งานแล้วก็การตกแต่ง
ครับ ครับ ครับผมให้มันมีประโยชน์ใช้สอยเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ให้มีประโยชน์ใช้สอยให้มันคุ้ม
ครับอืม
คือเราเสียวัสดุไปแล้วเนี่ย
ครับ
จ่ายเงินไปทีนึงเนี่ยก็ให้มันทำได้หลายๆอย่าง
อ๋อครับผม
เวลาที่ใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ตลอดถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
ของอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่ไม่ได้ใช้งานมันจะต้องกลายเป็นของที่ไว้ตกแต่งได้ด้วย
ไว้โชว์ได้
ครับ
ครับสินค้าที่เปิดตัวครั้งแรกของ Quarry นี่คืออะไรจำได้ไหมครับ
จำได้ครับก็จะเป็นพวกชุดที่เสิร์ฟน้ำ
อ๋อ
เนี่ยครับจะเป็นชุดแบบ
เป็นแบบนี้ ก็มีถาดรองมีถาดรองแก้วแล้วก็มี
ใช่ ถังน้ำแข็งแก้วน้ำจานรอง
ครับผม อืม
ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือเวลาที่เราใส่น้ำเย็นเนี่ย
ครับ ครับ
ไอน้ำจะไม่มาจับ
อ๋อไม่เกาะตรงแก้ว
ใช่ทำให้เราไม่ต้องคอยเช็ด
ครับเป็นเพราะอะไรฮะ ครับ
ตัวนี้เป็นเทคนิคในการออกแบบ
ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพลาสติก
ครับ
แต่ว่าได้ข่าวมาว่าที่นี่มีเกี่ยวกับ concept การลดภาวะโลกร้อนด้วยถูกไหมครับเป็นยังไงครับพี่
ใช่ฮะ เป็นแนวคิดใหม่ที่เรา
ครับ
concern เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็ตัวนี้เนี่ยตัวแรกจะเป็นพวงกุญแจนะครับเป็นรูปปลั๊ก
อืม ครับผมอ๋อที่เห็นอยู่นี่เป็นพวงกุญแจเหรอฮะ
ใช่นี่เป็นพวงกุญแจ
ครับผม
เวลาที่เราออกจากบ้านเนี่ยเราก็จะดึงกุญแจออกใช่ไหมฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยคือเวลาเราออกจากบ้านเราดึงปลั๊กออก
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันเป็นการเตือนเรา
ครับ
ว่าเฮ้ยเราลืมปิดไฟ
อ๋อ
ลืมแบบว่าปลั๊กที่เราไม่ได้ใช้เราดึงออกหรือยัง
ครับไปเสียบทิ้งไว้หรือเปล่านอกจากตรงนี้แล้วยังมีอีกไหมครับพี่
มีครับเดี๋ยวเราเชิญไปดูด้านนู้นดีกว่า
ครับ อ๋อโอเคครับเชิญเลยครับโอ้โห
ครับ ฮะ
นี่โอ้ตรงนี้นี่ชุดใหญ่เลยนะฮะ
อ่า ครับ
ครับ
มาดูชุดแรกก่อนอันนี้ก็จะเป็นตัวหมีขั้วโลกนะฮะ
ครับผม
หมีขั้วโลกเนี่ยเหมือนตอนนี้เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
ทางด้านเรื่องของภาวะโลกร้อน
อ๋อ โลกร้อน ครับผมนี่ข้างล่างเนี่ยคือเป็นตัวหมีน่ารักมากเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ครับผมแล้วเขายังไงครับพี่
ตัวนี้เนี่ยจะออกแบบเป็นถังน้ำแข็ง
อ๋อที่เห็นอยู่นี่คือถังน้ำแข็งเหรอฮะ
ถังใส่น้ำแข็งครับเทคนิคก็คือเราออกแบบถังนี่ให้เป็น2ชั้น
ครับผม ครับผม
ชั้นนี้จะไว้ใส่น้ำแข็ง
ครับ
ส่วนชั้นนี้เนี่ยเราออกแบบให้มันเป็นดูเป็นหมีจะดูแบบเหมือนให้มันดูเย็นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเหมือนออกแบบเป็นรูปเมฆ
ครับผมอ๋อ
ถัง2ชั้นเนี่ยจะช่วยเก็บความเย็นของน้ำแข็งใต้ถังมีรู
ครับ ครับผม
เวลาที่น้ำแข็งละลายแล้วเนี่ย
อืม
จะค่อยๆห
ครับอา
ยดลงมาเรื่อยๆน้ำก็จะท่วมช่วงเนี้ย
ครับผม ครับผมครับ
ช่วงหมีเนี่ยครับ
อ๋อ
เหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าเรา
คือเตือนใจ
ปล่อยน้ำแข็งละลายเนี่ยนะน้ำแข็งขั้วโลกเนี่ย
ครับผม ครับ
หมีก็จะแบบว่ารับความเดือดร้อนโลกน้ำท่วมอะไร
อื ม ถึงตอนนี้ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับสำหรับในส่วนของวัสดุพลาสติกที่นำมาใช้เนี่ยเป็นพลาสติกที่มีความแตกต่างจากพลาสติกทั่วไปยังไงบ้างครับ
ฮะ ครับ พลาสติกประเภทที่เราใช้เนี่ยจะเป็นประเภทที่รีไซเคิลได้
ครับผม
และขั้นตอนการรีไซเคิลก็ไม่ได้ยากเลยก็ไปบดให้เป็นชิ้นเล็กแล้วก็ไปหลอมใหม่
ครับ อยากทราบว่าตอนนี้นะฮะสินค้าคือมีการส่งออกไปต่างประเทศด้วยมีที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีประมาณ45ประเทศ
ทั่วโลกโอ้โห
ใช่หลักๆก็จะเป็นที่แถบยุโรป
ครับผม
แล้วก็ญี่ปุ่นคือประเทศที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องงานออกแบบ
ครับผม สินค้าของควอลี่เนี่ยนะฮะเน้นกลุ่มเป้าหมายแบบไหนบ้างครับ
ตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นไปคือสามารถมีเงินซื้อของเป็นของตัวเองได้นะครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้วเป็นไงบ้างฮะตอนนี้มีการวางการตลาดยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้เราก็จะมีการไปออกแฟร์ประเทศหลักๆก็จะเป็นฝรั่งเศสกับเยอรมัน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นแฟร์ที่ใหญ่ระดับโลกใช่ฮะ
หากคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสนใจอยากจะลองเริ่มต้นอาชีพในการออกแบบผลิตภัณฑ์แบบนี้บ้างฮะต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ
สำหรับคนที่ออกแบบได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็ต้องไปศึกษาเรื่องของการตลาดเพิ่มเติม
ครับ
หรือเราอาจจะหา partner ที่เก่งเรื่องการขายเข้ามาร่วมมือ
ครับ เอาละครับปิดท้ายครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับ
ครับ ข้อคิดดีๆก็สำหรับผมเนี่ยอันดับแรกก็คือเราก็ต้องมีใจรักในอาชีพเราก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาให้มาก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ ต้องมีความพยายามครับก็ต้องอดทนนะฮะ
ครับ ครับที่สำคัญคือต้องพยายามและต้องอดทนนะครับเอาละครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆครับที่มาแบ่งปันไอเดียดีๆนะครับให้กับผมและก็คุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับทีเด็ดอาชีพที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับใช่ว่าพลาสติกนั้นจะทำให้เกิดแต่กระแสภาวะโลกร้อนเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าด้านดีๆของพลาสติกก็ยังมีอยู่ครับยังมีพลาสติกที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกและสามารถทำให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับแต่ว่าสินค้านั้นจะเกิดประโยชน์ได้อย่างไรอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับไอเดียของเราที่อยู่ในสมองของเราเนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวสรรสร้างทำให้สินค้าของเรานั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับขอเพียงแค่คุณผู้ชมอย่าหยุดนิ่งเท่านั้นเองครับวันนี้หมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบกับพี่เอิร์ธในช่วงทีเด็ดเมืองไทยกันต่อเลยครับ
ขอบคุณคุณเอฟนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับมีอาชีพเด็ดๆมาฝากกันครับผมมาถึงช่วงของผมครับก็เรียกว่าเป็นทีเด็ดในเมืองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเป็นเรื่องราวระดับโลกเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับอีกไม่กี่วันครับเราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับหลายๆคนกำลังคิดครับว่าเอ๊ะช่วงปีใหม่เนี่ยครับยิ่งโดยเฉพาะช่วงคาบเกี่ยว 31 ธันวาไปจนถึง 1 มกราครับไปทำอะไรและอยากให้ปีนี้หรือว่าปีหน้าครับ 2555 นะครับดีตลอดทั้งปีเราควรจะเริ่มต้นด้วยอะไรดีเนาะนะครับตั้งแต่ตอนต้นรายการครับผมเกริ่นว่าโครงการดีๆแบบนี้นะครับที่บอกว่าจะเป็นโครงการระดับโลกแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆโดยมีเมืองไทยเป็นจุดศูนย์กลางนั่นคือการสวดมนต์ข้ามปีนะครับกับโครงการดีๆแบบนี้นะครับวันนี้เราได้รับโอกาสครับผมนะครับจากท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์เจ้าคณะภาค 10 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกษจะมาบอกเล่ารายละเอียดให้กับเราครับกราบนมัสการครับ คงต้องขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาที่ไปครับหรือว่าการริเริ่มต้นของโครงการนี้จริงๆแล้ววัดสะเกษนี่ก็มีการสวดมนต์ข้ามปีมาไม่ใช่ปีแรกใช่ไหมครับ
ใช่ปีนี้ถ้าเป็น ข้อเท็จจริงก็คือเป็นปีที่
ครับ
5แต่ว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศระดับโลกไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าปีนี้เป็นมติของมหาเถรสมาคมที่ออกไปแล้วก็ คือให้พระทั้งประเทศทั้งโลกเจริญพุทธมนต์เนื่องในวาระปีใหม่
ครับ
แล้วก็รัฐบาลก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีงามก็ส่งเสริมสนับสนุน
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ขึ้นมาก็คือภาคต่างๆหมายถึงภาคเหนือก็จะเอาศูนย์กลางอยู่ที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ภาคอีสานก็ที่ จังหวัดนครพนมพระธาตุพนม
ครับ
แล้วก็ภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคือที่พระธาตุชยาที่ศูนย์กลางใหญ่ก็คือวัดสะเกษทั้ง4แห่งเนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีใหญ่แล้วก็มีการถ่ายทอดไปสู่ทั่วโลก เพื่อจะได้ให้คนที่ มีโอกาสหรือไม่มีโอกาสที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในสถานที่ทั่วโลกเนี่ยนะ
ครับ
ได้รับชมแล้วก็ในขณะเดียวกันได้ร่วมพิธีในการที่จะประกอบพิธีครั้งนี้ด้วย
การสวดมนต์ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับจะสร้างคุณงามความดีหรือว่าอะไรให้กับคนสวดบ้าง
คือเป็นเรื่องที่ดีงามไปแล้วอยู่แล้วเนื่องจากว่าทำให้เราเนี่ย ได้มีจิตใจที่น้อมนำในสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น
ครับ
ในชีวิตอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
คือจริงๆเหมือนกับ คิดดีปุ๊บ ในแง่ของการทำดีและสิ่งที่มันจะตามมามันก็จะดีตามไปด้วย
ถูกต้อง
และทีนี้วัดสะเกษครับซึ่งเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่ใหญ่แล้วก็ มีคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะมาร่วมพิธีแบบนี้มีการเตรียมการไว้ยังไงอย่างไรบ้างครับ
คือตั้งแต่วันที่ 31 5 โมงเย็นเนี่ยผู้คนทั้งหลายก็จะเข้ามา ในบริเวณวัดมากราบไหว้สถานที่สำคัญของวัดสะเกษ
ครับ
ตั้งแต่พระประธานอุโบสถตั้งแต่หลวงพ่ออัฏฐารสแล้วก็ขึ้นมาถึงได้หลวงพ่อโตแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บนยอดภูเขาทอง
ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็ได้ยังได้รับสิ่งสำคัญมาประดิษฐานเป็นการถาวรไว้ที่นี่ก็คือพระคัมภีร์อายุกว่า 2,000 ปีจากประเทศนอร์เวย์ที่นำมาจากตาลีบันมาเก็บรักษาเป็นการถาวร
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุ ที่บรรจุอยู่บนยอดบรมพจน์ภูเขาทองเนี่ยถือว่าสูงส่งแล้วก็สูงสุดของพุทธศาสนา เราก็จะนำเรียกว่านำแผ่นดวง เป็นแผ่นดวงเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อธิษฐานใจฝากไว้ในสถานที่สำคัญอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะ มีประกอบพิธีเวียนเทียน ขึ้นไป บนภูเขาทองช่วงระยะเวลาประมาณสัก3 ทุ่ม
ครับ
ก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้ามณฑลพิธีคือในพระอุโบสถทุกคนก็จะได้ร่วมประกอบพิธีสำคัญตรงนั้น
ครับ
โดยมีสายมงคลเรียกว่าสายศีลมงคลเนี่ย ครอบไว้ที่ศีรษะ
ครับ
แล้วก็นั่งจิตภาวนาเจริญตาม ที่พระสงฆ์ท่านเจริญพุทธมนต์แล้วก็ทำใจให้สบาย เสร็จแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระราชท่านมาถึงจะจุดเทียนชัย พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์
ครับ
แล้วก็เป็นระยะเวลายาวอธิษฐานใจร่วมกันประกอบพิธีให้เป็นมงคลเที่ยงคืนตรงเลย ก็ จะลั่นฆ้องระฆัง กังวานไปทั่ว ทั้งโลกว่างั้นนะเพราะมีการถ่ายทอดทั่วโลกโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานนี้ด้วย
เราที่วัดสะเกษยังมีกิจกรรมต่อเนื่องไปไหมครับว่าถึงตอนเช้าแล้ว
มีการตักบาตรทำบุญตอนเช้าแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าพอเย็นของวัน ที่หนึ่ง
ครับ
คือประมาณ6 โมงเย็นเนี่ยพระสงฆ์ทั้งวัดเนี่ยนะจะไปประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์บนยอดภูเขาทองที่จะ คนได้นำแผ่นดวงขึ้นไปบรรจุไว้บนนั้นน่ะเพื่อให้เสริมเพิ่มความเป็นบารมีให้เกิดความเป็นมงคลสำหรับผู้มาประกอบพิธีผู้ที่มาร่วมพิธีด้วย
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่ทำถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
ถูกต้องเพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะของชาวไทยที่เราเคารพนับถือกันมายาวนานเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปีที่เราจะได้ร่วมอธิษฐานใจให้พระองค์ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่จะได้เป็นร่มโพล่มไทรให้กับ คนไทยทั้งประเทศ
นะครับปิดท้ายครับผมนะครับคงต้องเชิญชวน คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกับโครงการดีๆแบบนี้สวดมนต์ข้ามปีครับ
เพราะฉะนั้นคือขอเจริญพรเชิญชวนทุกท่าน ที่อยู่ใกล้บ้านคืออยู่มีวัดใกล้บ้านที่มีกิจกรรมที่จะทำแนวนี้ก็ให้ไปร่วมที่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกจริงๆก็เปิดทีวีดูในช่วงตั้งแต่ ถ่ายทอดสดก็คือเวลา 5 ทุ่มตรงไป
ครับ
แต่ว่าเริ่มกิจกรรมที่วัดสะเกษจริงๆก็คือตั้งแต่ 6 โมงเย็นไป เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่คนไทยทั้งชาติคนไทยทั้งประเทศจะได้ร่วมใจกันที่จะ ประกอบพิธีให้เกิดความเป็นคนให้กับประเทศเราด้วยในภาวะที่เรามีปัญหาเรามีอุปสรรคแต่ว่าปีนี้เราจะหมดปัญหาเราจะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปแล้วมีคนทำความสุขด้วยกันทั้งหมด
ครับผมนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยนะครับที่เราจะได้เห็นกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าปกติการเคาน์ดาวน์ข้ามปีกันครับเขาต้องไปที่นิวยอร์กบ้างละไปโตเกียวไปซิดนีย์ประมาณนี้ครับแต่ว่าณตอนนี้ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในโลกครับที่จะสวดมนต์ข้ามปีก็เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีสตินั่นเองนะครับกราบนมัสการนะครับขอบคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์เจ้าคณะภาค10ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกษครับ ต้อนรับเข้าสู่ครัวนะครับกับทีเด็ดคู่บ้านคู่ครัวครับสิ่งที่จะทำวันนี้นะครับเป็นเมนูฝรั่งที่เขาเรียกกันว่า potato skin นะครับหรือว่าเป็นมันฝรั่งอบกรอบแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันก็จะมีความนุ่มความหอม หลายคนอาจจะไม่ทราบเวลาเราไปทานพวกแบบเฟรนช์ฟรายหรือว่าแบบมันฝรั่งที่ทอดตามร้านโดยทั่วไปนะครับเขาก็จะไม่ใช้มันฝรั่งเพียวๆเขาจะไปผสมอย่างอื่นก่อนซึ่งมันจะมีโซเดียมเยอะกว่าถ้าอยากจะลองทานแบบนี้ทำได้ง่ายๆซื้อมันฝรั่งแบบโดยทั่วไป potato เนี่ยแหละครับมาเดี๋ยวจะเริ่มต้นด้วยการหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำมันทาน้ำมันตรงนี้เป็นน้ำมันที่เอิร์ธได้จากการทอดเบคอนตรงนี้ครับ งั้นเดี๋ยวตรงนี้เราเอาเข้าเตาก่อนเนอะตั้งไว้ประมาณสัก7นาที ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมส่วนที่เหลือกันครับก็จะมีเป็นเบคอนเนี่ยครับทอดกรอบมาต้นหอมซอยครับชีสแข็งกับชีสนุ่มในบ้านเราที่จะคุ้นเคยกันเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นถ้าเป็นชีสแข็งเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นศัพท์ที่เขาเรียกชีสกันจริงๆเขาก็จะเรียกว่าเป็นพาเมซานชีสนะครับเชดดาร์ชีสนี่ส่วนมากจะใส่แซนด์วิชครับที่เขาเรียกกันว่าเป็นแซนด์วิชแบบนุ่มวันนี้ใช้ทั้ง2แบบเลยและเดี๋ยวลองดูครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นแบบไหนอย่างไรรอ7นาทีกับมันฝรั่งที่อบรอบแรกก่อนครับ เวลาผ่านไปครับอันนี้ก็ เขาก็จะเกรียมโดยประมาณโอ้โหควันขึ้นเลย ร้อนทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ความหนาของเขาด้วยนะครับถ้าเราหั่นหนาเยอะ ก็อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาเยอะหน่อย อันนี้พอออกมาเสร็จนะครับมาทาน้ำมันอีกรอบหนึ่งครับ เราก็เอามา โรยก็ได้นะครับหรือว่าจะคลุกชีสก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ประกบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วครับพอวางโปะแล้วเรียบร้อยนะครับเข้าอบอีกหนึ่งรอบครับเพื่อให้ชีสเขาละลายแล้วเขาก็จะเคลือบติดบนผิวหนังของมันฝรั่งนะครับและเดี๋ยวคราวนี้ก็จะมาเสิร์ฟได้แล้วล่ะครับ ผ่านไปประมาณ4นาทีนะครับก็คือรอดูเขาเยิ้มได้ที่นะครับคราวนี้แหละหน้าตาจะน่ารับประทานมากเพราะกลิ่นมันจะหอมเลยทีเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเมนูง่ายๆแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการอบสักเล็กน้อยครับเป็นเมนูที่ถ้าสมมติว่าจัดเยอะๆแบบนี้นี่ปาร์ตี้ได้เลยนะที่บ้านนะครับ Potato Skin ครับหนึ่งในเมนูเด็ดที่เรียกว่าเป็นทีเด็ดคู่บ้านคู่ครัววันนี้ครับ และนั่นคือเรื่องราวทีเด็ดนะครับที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับกับทีเด็ดเมืองไทยต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดในแง่ของความดีด้วยนะครับผมฝากเรียนเชิญชวนอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าสะดวกนะครับเรียนเชิญที่นี่เลยวัดสะเกษนะครับภูเขาทองเราจะมาเริ่มต้นนะครับด้วยการ สักการะนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นศูนย์รวมจิตใจด้วยและที่สำคัญเราก็จะได้เป็นการสวดมนต์ข้ามปีกับพิธีดีๆครับเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแต่อย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกนะครับถ้าไม่สะดวกในการเดินทางไม่ได้อยู่ใกล้วัดสะเกษไปวัดที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านของคุณครับอยู่จังหวัดไหนลองหาข้อมูลครับว่าใกล้ๆบ้านเรามีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆอยู่ที่บ้านครับเปิดทีวีแล้วก็สวดมนต์ไปพร้อมกันก็ได้นะครับจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ครับเพราะว่า เรียกว่าเป็นการรวมวัดหลายๆที่มากทั่วทั้งโลกเราจะสวดมนต์พร้อมกันนะครับและประเทศไทยก็จะเป็นประเทศแรกในโลกครับที่จะเริ่มต้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ด้วยสติครับเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยนะครับนำพาซึ่งเรื่องราวของสมาธิและก็สติและแน่นอนตลอดทั้งปีเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีสติเพื่อเป็นสิ่งดีๆให้กับตัวเองนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับวันนี้เป็นเทปส่งท้ายปีนะครับปีหน้าทีเด็ดเมืองไทยก็ยังมีเรื่องราวของความเด็ดเอามาฝากกันเหมือนเดิมเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นอาชีพเด็ดๆเรื่องราวเด็ดๆและก็เมนูเด็ดๆวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะครับเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆแบบนี้จาก Sunday Terminal 21 ลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะครับวันพุธเหมือนเดิม 10:30 น. Modern Night TV ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ